ของมัน อยู่บริเวณถนนราชดำเนินตั้งแต่ยังเล็กสักซึ่งเป็นความผิดมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหมายมาดำเนินคดี
ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติงาน อย่า
ครับครับ
กระเป๋าไม่มีอะไรนะ
อยากไปดูตัวคนพวกนั้นเนี่ย
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นยกเว้นคนที่โซ่อย่างเดียวนะ ปีกซ้ายนะครับโซ่ที่อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาคนได้ไหม
ประกาศจากประชาสัมพันธ์ ของจุดประทัดยักษ์ และทำร้ายร่างกายกัน หลายรายเข้าไปซุกซ่อนและให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจ
ท่องเจ้ากลับบ้านสิกลับหรือบ่กลับ สาวจังใด
กล่าว เป็นพื้นที่อันตราย มีการก่อ
หากันนะน้องนะว่าเจออาวุธได้เลย
มึงกลับหาว่าเขาเป็นกบฏอียิ่งลักษณ์ อีโจร อีแล้ว
เอาเลยครับ ปั๊บ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อันตราย